สวัสดีค่ะมาพบกับครัวหรรษานะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำน้ำตะลิงปลิงกันค่ะ เริ่มจากนะคะเราก็จะนำลูกตะลิงปลิงนะคะมาใส่โถปั่นค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ใส่น้ำลงไปค่ะ ปริมาณนะคะก็ให้ได้ประมาณ ครึ่งหนึ่งของลูกตะลิงปลิงอะค่ะ เพราะว่าในตะลิงปลิงอะค่ะเขามีน้ำเยอะอยู่แล้วค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ปั่นค่ะ ใส่เกลือสักปลายช้อนนะคะ น้ำผึ้งค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะนำเขามากรองค่ะ เราก็นำที่กรองนะคะมารองบนภาชนะนะคะ แล้วเราก็เทค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็คั้นเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะน้ำค่ะ ทานแล้วก็ชุ่มคอดีนะคะสำหรับใครที่เจ็บคอค่ะ หรือว่าจะนำมาผสมโซดาใส่น้ำแข็งก็ชื่นใจดีค่ะ ค่ะสำหรับน้ำตะลิงปลิงนะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจค่ะสำหรับวันนี้ครัวหรรษาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ